สวัสดีครับ พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคนนะครับเนาะ ครับ เป็นจั่งใดแน่นอครับ ลาวพัฒนาครับ ออกไปหมาดๆ เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขครับ ตัวเลขก็มีความเสี่ยงนะครับเด้อครับ สำหรับผู้มักล่ะครับ ผู้ขัดก็ผ่านครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาสรุปเนาะครับเนาะ มาสรุปตัวเลขครับ สำนักใดแน่เข้าเนาะครับเนาะ ครับ ก็ทั้งหมดก็มีอยู่สี่สำนักล่ะครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ได้เสนอไปครับ ได้ลงคลิปไป ก็มีอยู่สี่สำนักล่ะครับ สี่อาจารย์เนาะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ข้างหน้าตอนนี้ก็เป็นของเลขเมืองนอกล่ะครับ ครับ เลขเมืองนอก งวดที่แล้วครับ งวดวันศุกร์ก็หลุดไปเนาะครับเนาะ ครับ มันเข้าตัวรองครับ เข้าแต่ 1 ครับ เพิ่นจับมาให้ 8 ครับ มันมาออกงวดนี้ครับ 89 ครับ เต็มๆ เนาะครับเนาะ ครับ มันมาออกงวดนี้ละครับ 89 งวดก่อนก็จับเป็นงวดก่อนครับ ครับ สำหรับงวดนี้ งวดวันที่ 13 พฤษภาครับ เพิ่นให้รูดไปที่ 3 ตัวเดียวครับ ตัวรองของเพิ่นก็ 0 ละครับ ครับ จับคู่มาให้ก็มีอยู่หกคู่ครับ กลมก็ 30 34 39 37 ก็ 35 ตัวกลมล่ะครับ เข้าตัวเจาะนะครับเนาะ ครับ งามๆ เลยครับ ครับ สำหรับเลข 33 ครับ เลขเบิ้ลของเพิ่นก็มาครับ ครับ สำหรับเลขสามตัวก็ 43 435 ครับ ก็มา 435 เนาะครับเนาะ ครับ 009 ครับ 903 ล่ะครับ แต่ว่า 9 เพิ่นก็มาอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นก็ขาดบ่จับฮอดหลัก 8 ครับ สำหรับงวดนี้เพิ่นให้พิเศษมาก็ 3940 ล่ะครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ เลขสี่ตัวครับ 3940 เนาะครับเนาะ ครับ ก็ถือว่างามเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นตัวเลขของเลขเมืองนอกครับ เอามายืนยันเนาะครับเนาะ ครับ ต่อมาก็เป็น ครับ ต่อมาเป็นเลขของเจ๊ใหญ่เมืองทองนะครับเด้อครับ สำหรับตัวเลขเจ๊ใหญ่เมืองทองเพิ่นรูดไปที่ 3 กับ 4 ล่ะครับ 4 กับ 3 เนาะครับเนาะ ตัวกลมของเพิ่นก็ 3 ล่ะครับ เข้ารูดเนาะครับเนาะ ครับ เลขเบิ้ลครับ เลขเบิ้ลของเพิ่นก็ 44 กับ 33 ล่ะครับ สำหรับเลขวินงวดนี้ครับ เพิ่นบ่ได้จับมาให้เนาะครับเนาะ ครับ ก็เพิ่นจับคู่มาให้ก็ 23 43 ล่ะครับ บ่แม่น 53 เนาะครับเนาะ 43 30 40 49 46 นะครับ ก็ตัวจับคู่ก็หลุดเนาะครับเนาะครับ สำหรับเลข 4 กับเลข 3 เพิ่นกลมเด่นมากับ 3 แล้วครับ เลขรูดของเพิ่นครับ 043 403 909 ครับ อันนี้เป็นเลข 3 ตัวครับ เลข 3 ตัวมีอยู่ 3 หางครับ มีอยู่ 3 หางครับ อันนี้เป็นของชุดของเจ๊ใหญ่เมืองทองครับ เป็นเลขของเจ๊ใหญ่เมืองทองนะครับเด้อครับ ก็ถือว่าเพิ่นมาอยู่ครับ เข้ามาอยู่ครับ สำหรับเลข 3 เพิ่นเนาะครับเนาะครับ เลขวินเลขเคียงเพิ่นก็บ่ได้ให้มางวดนี้ครับ เพิ่นก็ให้มาแต่ 44 กับ 33 แล้วครับ เบิ่นๆ เนาะครับเนาะ เบิ่นไปครับ ครับ สำหรับต่อมาก็เป็นของเซียนนอนนาล่ะครับ สำหรับเซียนนอนนาเพิ่นรูดไปที่ 9 ครับ เพิ่นรูดไปที่ 9 เนาะครับเนาะครับ เลขเบิ้ลของเพิ่น เลขเบิ้ลของเซียนนอนนาก็เพิ่นให้ไปเบิ้ลที่ 99 ล่ะครับ บ่แม่น 89 เด้อครับเด้อครับ 9 มาครับ ตัวเด่นของเพิ่นครับ เด่นสุดๆ ของเพิ่นก็ 0 ล่ะครับ สำหรับเลขวินของเพิ่นก็ 3049 ครับ 3049 เนาะครับเนาะครับ ก็เลขวินครับ ก็เข้า 9 ครับ 3 ก็เข้าครับ เข้า 9 กับ 3 มาครับ จับคู่หกคู่ครับ เพิ่นมาให้มาหกคู่เนาะครับเนาะครับ 90 93 ครับ 97 ครับ บ่แม่น 98 เนาะครับเนาะครับ มันออก 89 98 นี่ละ ประมาณครับ มาอยู่ 9 ครับ 01 ครับ สำหรับเลข 0 20 07 ครับ ก็มาแนวทางนี้เนาะครับเนาะ สำหรับเลข 3 ตัวให้มาสองคู่สองหางครับ 907 034 ครับ 034 เนาะครับเนาะครับ ก็หลุดทั้งหมดแหละครับ แต่ว่าเลขวินเพิ่นมาครับ เลขรูดครับ เลขรูด เลขวินก็มา เลขวินมาก็มาสองตัวครับ 3 กับ 9 เนาะครับเนาะ สำหรับรูดก็เป็นตัวรองครับ เลข 9 ครับ ก็ถือว่ามางามครับ สำหรับเซียนนอนนาก็จับคู่หลุดเนาะครับเนาะครับ ครับ บ่เป็นหยังครับ สำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับ ก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาครับ ครับ ตัวเลขงามๆ เลยครับเด้อครับ อันนี้เป็นเซียนนอนนาครับ ก็สำหรับต่อไปก็สิเป็น ตัวเลขของปู่ขุนครับ ครับ ปู่ขุนมาเนาะครับเนาะ ครับ ปู่ขุนให้ไปที่ ครับ สำหรับบนล่างครับ เลขวินของปู่ขุนก็ 015 67 89 นะครับ เข้าตัวสุดท้ายเนาะครับเนาะ 89 ครับ มา 8 กับ 9 นะครับ เพิ่นบ่ได้จับมาเนาะครับเนาะ เข้า 89 แล้วครับ ของปู่ขุนครับ มา 8 กับ 9 สำหรับเลขวินของเพิ่น วิ่งรูดครับ รูดไปที่ 0 ปู่รูดไปที่ 0 ครับ จับคู่มีทั้งหมดเจ็ดคู่พุ้นครับ ของปู่ขุนเด้อครับเด้อ ครับ 01 05 06 07 ครับ ก็มี 67 80 90 ครับ ถ้าหลุด 0 ก็ถือว่าบ่มีหยังเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขก็บ่มี 0 แหละครับ เลขที่ออกก็ 3589 ครับ เลขสี่ตัวก่อนครับ 35 แล้วครับ เลขล่างเนาะครับเนาะ ครับ 35 ครับ 3589 ครับ อันนี้เป็นเลข สำหรับสามตัวของเพิ่นก็หลุดครับ เพิ่นให้มา 507 ก็ 570 705 ครับ เลขสี่ตัวของปู่ก็บ่เข้าจักตัวแล้วครับ 0507 ครับ ก็บ่เป็นหยังเด้อครับเด้อ ครับ ขอขอบพระคุณหลายๆ สำหรับตัวเลขของปู่ที่ได้ส่งมาเนาะครับเนาะ เป็นลาวพัฒนาครับ ก็งวดวันที่ 13 ครับ ตามต่อครับ วันที่ 14 15 15 เนาะครับเนาะ 15 16 ออกก่อนรัฐบาลไทยอยู่ครับ ก็รัฐบาลไทยปู่ขุนก็ได้ออกไปหลายคลิปแล้วเนาะครับเนาะ ครับ อันนี้เป็นตัวเลขนะครับเด้อครับ ตัวเลขครับ นี่งวดวันที่ 10 ครับ ก็สำหรับตัวเลขงามๆ ครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อ ครับ สำหรับผู้มัก ผู้ขัดก็ผ่านครับ ครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ ติดตามไปเด้อครับเด้อ ครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็สิได้ลาพี่ลาน้องนะครับเนาะ ครับ พ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ